สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เชียงยาพาเลาะมีแนวทางครับ แนวทางจากประเทศลาวพุ้นล่ะครับ ครับ มื้อนี้มีแนวทางจากประเทศลาวเนาะครับ ได้เป็นวันที่ 9 มิถุนา 66 เนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาครับ อันนี้เป็นเลขลาวเด้อครับเด้อ เลขลาว วันที่ 9 มิถุนา 66 ครับ ของลาวพัฒนาครับ ครับ แลงนี่แหละครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็มีแนวทางเชียงยาจากเชียงยาแหละครับ เชียงยาลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เชียงยานำครับ กดติดตามนำครับ ครับ เพื่อบ่สิพลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับ งวดที่แล้วเชียงยาก็บ่ได้ลงนะครับเนาะ งวดที่แล้วบ่ได้ลงครับ งวดก่อนๆ ผมเชียงยาก็ลงครับ เข้าอยู่ครับ เลขของเชียงยาเข้านะครับเนาะ เลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ ครับ เลขลาวพัฒนาวันที่ 9 มื้อนี้ก็เลขก็บ่หลายตัวครับ 12 ตัว สองคู่ครับ ครับ วิ่งครับ วิ่งรูดนะครับเด้อ รูดเลยครับ รูด วิ่งรูดครับ วิ่งรูด 8 8 9 ครับ ครับ วิ่งรูด 8 กับ 9 เนาะครับเนาะ ครับ จับคู่มาให้ก็มีบ่หลายคู่ครับ วิ่งรูดก็มี 48 84 ครับ 84 โทษครับ ขอผิด 8 84 เนาะ 84 8 84 85 85 ครับ ก็ 64 ครับ 64 ครับ 74 74 เนาะ ครับ 78 ครับ 78 39 ครับ 39 เนาะ ครับ 39 94 94 65 65 เด้อครับเด้อ ครับ 65 แล้วก็ 91 ครับ เป็นเลขลาวพัฒนานะครับเนาะ ครับ ก็เลข3ตัวมันจับคู่มาให้เนาะครับเนาะ เลข3ตัวจับคู่มาให้ก็ มันมีหลายตัวครับมี2ครับมี2คู่ครับ7 8 7 8 5เนาะครับเนาะ7 8 5กับ7 4 0ครับ740ครับ ก็ตัวนี้แหละครับ ครับ วิ่งลูดนะครับเด้อวิ่งลูด ลูดอย่าลืมลูดครับวิ่งลูด8กับ9นะครับเด้อครับ เชียงยา พาเลาะครับ ครับอันนี้เป็นเลขของเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ เลขลาวครับลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่9ครับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่9เด้อครับเด้อครับ วิ่งลูดครับ วิ่งลูดเลยครับเด้อ8 9 8กับ9เนาะครับเนาะจับคู่มาให้กับ8 4 8 5 6 4 7 4 7 8 3 9 9 4 6 5 9 1นะครับเนาะครับเลข3ตัวกับ7 7 8 5 7 4 0ครับเลข3ตัว อันนี้ของเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ เลขเชียงยาพาเลาะครับ งวดประจำเด้อครับเด้องวดประจำวันที่ ครับเลขกับว่าหลายตัวครับครับ ท่านเนาะครับเนาะหาซื้อไว้ครับ จับไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ท่านอยู่ดอกครับ เลขกับว่าหลายตัวหลายคู่ดอกครับครับวิ่งลูด8กับ9เด้อ วิ่งลูด8กับ9เด้อครับเด้อ ครับ นี่ก็เลขลาวพัฒนาครับ มือแรกนี่แหละครับมันจะออกครับ ครับลาวพัฒนาของเชียงยาพาเลาะครับ ผู้ใดมักกะจัดนะครับเด้อผู้ใดขัดกะผ่านครับ เป็นของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ว่ายังหลายนะครับเด้อเชียงยาพาเลาะกาสีได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ พ้อกันไหมครับคลิปต่อไปเด้อครับเด้อกดติดตามเชียงยาไว้นำครับ ก็ สิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะพ้อกันไหมคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอให้ FC สุขๆหวานๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ลาวพัฒนาครับมื้อแลงปังๆเฮงๆนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ